ข่าวดีเซตแรกของคุณในปี 2567 คืออะไรมาดูกันค่ะ ไพ่ Seven of Wands หัวกลับนะคะ งานที่คุณทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย จะประสบความสำเร็จอย่างสวยงามนะคะ ได้รับการยกย่องชมเชยจากเจ้านายเพื่อนร่วมงาน และบุคคลในสายงานมีผลงานที่โดดเด่นนะคะ ชนะอุปสรรคศัตรูชนะคู่แข่งในสายงานอย่างเด่นชัดมากค่ะ นี่คือข่าวดีเซตแรกที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูใบที่2ค่ะ ไพ่ Five of Wands นะคะ คุณจะต้องทำงานกับคนหมู่มาก จะมีลูกน้องบริวารเพิ่มขึ้นนะคะ ลูกน้องที่ออกไปแล้วก็กลับมา เพราะว่ามาพึ่งใบบุญ พึ่งบารมีของคุณที่กำลังดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนค่ะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ หัวกลับคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ จริงๆอ่ะคุณจะได้เลื่อนมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่เขาระงับเรื่องเอาไว้ ตอนนี้เขาเดินเรื่องต่อนะคะ มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดังนั้นข่าวดีเซตแรกของคุณในปีนี้คือเรื่องงาน มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ขึ้นเงินเดือนนะคะ เป็นเรื่องดีมากสำหรับมนุษย์เราจริงๆแล้วเนี่ย ในชีวิตมนุษย์นะคะ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คืองานค่ะ ไม่ใช่เรื่องความรักหรือว่าเรื่องเงินอะไรหรอก คือเกิดมาเนี่ยเราได้ทำงานแล้วมีผลงานเนี่ยถือว่าประเสริฐที่สุดคุ้มค่ากับการใช้ชีวิต พอเรื่องงานเราดีเราก็จะมีรายได้ตอบแทนเข้ามามีเงินนำมาใช้เลี้ยงชีวิตนำมาให้ครอบครัว ทุกอย่างก็ดีขึ้นเองนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานนี้เหมาะเจาะกับคุณนะคะ เข้ากับคุณได้ เป็นเรื่องราวของคุณให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ และถ้าใครมีพลังงานใกล้เคียงกับคุณก็แชร์กระจายไปให้เขาด้วยค่ะ แชร์กระจายออกไปสู่โลกสู่จักรวาลนะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมาก ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน การใช้ชีวิตเป็นคนดีของสังคม ทุกๆภพทุกๆชาติไปเลยค่ะ